กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ขู่สู่คน เมื่อนี้ รายการข่าวกับบ่พบพี่พ่อน้องคือเก่าเหมือนเดิมครับพบพ่อกับพี่น้องเป็นประจำซุมื้อ ตั้งแต่ขวบนี้เวลานี้เป็นต้นไปครับโดยมีผู้ข่าวบ่าวใหญ่ใจดี ทำหน้าที่เว้าข่าวเป็นภาษาอีสานบ้านเฮา เว้าเล่ากันแบบแปลนๆโลดนะครับพบพ่อกับพี่น้องในเช้านี้ ก็ตรงกับเช้าวันพุธที่สิบสามเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทั้งช่องทาง YouTube นะครับโดยพิมพ์คำว่าบ่าวใหญ่ใจดี รายการคนคุยข่าวครับก็จะเห็นผมนางเฮ็ดอามตาม เว้าข่าวให้พี่น้องบ้านเฮาได้ฟังกันเป็นประจำซุมื้อนะครับ เอามาฟัง ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ 13 ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมื้อนี้ หนึ่งหมื่น กับหกสิบสี่ รายนะครับ แยกเป็นผู้ติดเชื้อทั่วไป หนึ่ง เอ่อ เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบหก รายและก็ จากเรือนจำหนึ่งร้อยสิบแปด รายครับ และก็ผู้ป่วยที่ป่วยเศร้า แล้วสามารถกลับเมื่อบ้านเมื่อเฮือนได้เมื่อนี้ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบแปด ราย ก็แสดงว่าเตียง คนไข้ก็สิว่างมากขึ้นเก้าร้อยกว่าเตียงนะครับเมื่อนี้เนาะ และก็มีผู้เสียชีวิตมื้อนี้อยู่ที่แปดสิบสองศพนะครับ ตัวเลขก็วนๆวนเวียนอยู่แถวหมื่นหนึ่งนี่แหละหมื่นต่ำหมื่น หมื่นต้นๆอยู่แถวๆนี่แหละนะ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ยัง บ่น่าไว้วางใจครับ ว่าจะเป็นยาออกบ้านออกเฮือนถามมีความจำเป็นต้องออกอย่าลืมสวมแมสสวมหน้ากากอนามัย ให้เรียบร้อยครับและก็ล้างมือ โดยเจลแอลกอฮอล์ดูๆนะครับหรือสบู่ก็ได้ล้างดูๆล้างร้อนๆล้างโดนๆนะครับ และก็รักษาระยะห่าง เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องนะครับงด งานเรื่องสังสรรค์งานที่มันไปอยู่ร่วมกันหลายๆคนว่าจะเป็นก็จะไป เพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับ มาฟัง ข่าว นะครับ มื้อนี้สิมีข่าวอย่างแน่ เอาท่อท่อท่อไอเดียกระชูดครับเล่งลิซ่าโชโตเข้าดาวซอยโปรโมทท่องเที่ยวภูเก็ตครับเออเอาลูกเอาหลานเฮาเนี่ยนะมาโปรโมทลูกหลานเฮากำลังเป็นระดับอินเตอร์แล้วเนาะแม่นบ่เอ่อท่อท่อท่อเตรียมดึงเอ่อลิซ่าแบ็คแบ็คพิงครับเอ่อมาเข้าดาวภูเก็ตกับผู้ใดก็อันเดรีอาโบเซลีนะครับโบเซลีนะครับเข้าดาวภูเก็ตพร้อมโปรโมทท่องเที่ยวประเทศไทยดันเป็นอีเวนต์ระดับโลกครับเปิดเผยรายชื่อยี่สิบเอ็ดประเทศที่บ่ต้องการกักตัวเอ่อที่บ่ต้องกักตัวเอ่อรอสบคเคาะสิบสี่ตุลาคมก็คือมื้อนี้มื้ออื่นนะครับอ่าพื้นที่แซนด์บ็อกซ์ยังเปิดรับนักท่องเที่ยวอีกกว่าหนึ่งร้อยประเทศขณะที่ผู้ประกอบการภาวะโควิดระบาดระลอกใหม่ครับส่วนที่จังหวัดยะลาเด็กหญิงวัยสามเดือนครับดับสาธารณสุขทกฉีดวัคซีนเข็มสองให้นักเรียนชายอ่าเศร้าตุลาคมนี้เกาหลีใต้บริจาคแอสตราให้ไทย สี่แสนเจ็ดหมื่น โดสครับโอ้ยอ้าวข่าวดีนะครับภายหลังนายกรัฐมนตรีแถลงเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวจากสิบประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำบ่ต้องกักตัวเริ่มวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ครับรวมทั้งเตรียมเปิดสถานสถานบันเทิงวันที่หนึ่งธันวาโอ้โหครับท่ามกลางสถานการณ์ผู้ป่วยติดเชื้อโควิดยังสูงในหลายพื้นที่ครับผมว่าจะให้มันหมดไปจากประเทศไทยมันบ่หมดดอกโรคพวกนี้นะเพียงแต่เฮาสามารถยับยั้งมันไว้บ่ให้มันเกิดความรุนแรงโดยการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนให้หลายๆครับยามติดเชื้อมามันก็ปัวได้จังซี่นะมันก็บ่ต้องถึงขั้นต้องไปตายนะคันโรคใดที่มันปัวได้มันก็บ่เป็นตาย้านนั่นแหละเนาะแม่นบ่ล่ะสิให้เบิดนี่มันบ่เบิดเด้อครับเนาะมันสิเฮาก็ลดความรุนแรงมันลงเอาอืมอ่ะก็เป็นข่าวดีที่รัฐบาลอาจะเคาะเปิดประเทศนะครับโดยถือบ่มีการกักตัวครับนะที่จริงก็เปิดมาแล้วล่ะเปิดแต่ว่ามีการกักตัวผู้ใดเข้ามาก็มากักตัวอันกักตัวนี่ซ้ำติดคุกผู้นี้ครับ <laughs> ลองมองเสร็จแล้วเนาะเอออ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับพี่น้องติดตามฟังฟังข่าวเอาใจซอยว่ามันจีออกหัวออกก้อยซำไหนปิดประเทศมาสองปีแล้วเชื้อโรคมันก็ยังหลายคือเก่าแต่ว่าคนมันบ่เก่าครับไปอย่างมันบ่มีเงินครับมันตกงานบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำกินเงินเก่าจนเกลี้ยงตับละเออ อ้าว ไม่อย่างนี้ ประเทศไทยนะเป็นอย่างคือบ่ใส่ปากเว้ากัน ยังได้ไปใส่กำปั้นเว้ากันแทน จักรยานยนต์จักรยานยนต์เป็นเหตุหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เป็นเหตุครับนักเลงเจ้าถิ่นฉุน ยกพวกย่ำหนุ่มเสาเอ็ดถูกแทงสวนตายสองเจ็บหนึ่งครับ หนุ่มเสาเอ็ด ขี่รถมอเตอร์ไซค์เฉียวชนรถมอเตอร์ไซค์นักเลง เจ้าถิ่นแถวหมู่บ้านย่านบางแค ถูกยกพวกตามมาเอาเรื่องถึงบ้านแฟนสาวฉุนถูกท้าทายขวาง ขว้างปลา ขว้างปลาแปลว่า คือว่าวี่วี่ค้อนใส่กันนะ <laughs> วี่ของใส่กันภาษาบ้านเฮาอื่นเนาะขว้างปลาภาษาไทยภาคกลาง บ้านเฮาอื่นว่า วี่ค้อนวี่เครื่องใส่กัน อ่า วี่ของใส่กัน อ่า อ่า จนบ้านเสียหายครับ เอ่อขว้าง ขว้างค้อนขว้างก้อนหินเข้าบ้านจนบ้านเสียหาย คว้ามีดไล่ วิ่งออกไปด้านนอกหวังปกป้องบ้านแฟนถูกลุ่มย่ำเละตีด้วยไม้ แทงสวนดับสอง เจ็บหนึ่งครับเจ้าตัวยัน ป้องกันตัววิทย์ วุ่นอีกกลุ่มคู่อริแค้นจัด ยกพวก ปิดนาสสถานีเพชรเกษมขณะตำรวจคุมตัวนุ่มมือมีดสอบปากคำครับ มันเลือดห้อนก็เข้าใจอยู่เนาะแต่ว่าก็ควรจะมีการยับยั้งชั่งใจพูดคุยกัน เมื่อเวลา สองทุ่มของเมื่อคืนนี้ครับ พันตำรวจโทพิสิทธิ์ มีวิริยากุลกับรองผู้บังคับการรองผู้กำกับการปราบปรามสน.เพชรเกษม และพันตำรวจโทกิตินันท์ ศรีม่วงครับสวปสภ.เพชรเกษมนี่แหละสน.นะครับบ่แม่นสภ.สน.ก็คืออยู่ในเขต อ่าเขตกรุงเทพมหานครครับอ่า แต่กันสภ.เขาเป็นตำรวจภูธรนะครับ อันนี้เป็นตำรวจนครบาล รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาทมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย ภายในหมู่บ้านสุขสันต์ อ่าหมู่บ้านสุขสันต์หกซอยสี่สิบสองถนนกาญจนาภิเษกแขวง หลักสอง อ่าเขตบางแคกรุงเทพมหานคร จึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบก่อนเดินทางไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจ ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณ กลางถนนหมู่บ้าน พบรอยเลือดจำนวนมากครับ แดงจึงครึ่งอยู่ แล้วก็เศษหินกระจายเกลื่อนถนนโดยเฉพาะที่บ้านเลขที่ หนึ่งสิบทับสามสองห้าซอยสามสิบเก้าซึ่งเป็นเท่าเห่าสองสั้น มีเศษหินและกระจกแตกระนาวทราบว่ามีผู้บาดเจ็บจำนวนสามราย ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้วทราบชื่อก็คือหนึ่งนายสมเด็จหรือว่านายต้น ดุล ยับ บุญยพิพัฒน์บุญบุญยพัฒน์นะครับอายุสิบห้าปีเขาเบญจเพสเลยนี่ มีบาดแผลจากการถูกแทงจากอาวุธมีด ใต้ราวนมซ้ายโอ้ยหมองตายเลย แขนซ้ายและอีกหลายหมองตามร่างกายรวมกว่าสิบแผลครับว่ามันฟักลาบ โอ้ยมาโพดมาโพดเถอะเหรอ มาใจดำอำมหิตกระดอกกระเดือเนี่ยมันต้องการฆ่าให้ตายได้แบบนี้ไหม อ่า สิบก็แผลครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกอบแปดเสียชีวิตในเวลาต่อมา ใต้แล้วนมใส่มันก็ตัดขั้วหัวใจปดเลยเนาะ สองนายทิตินายทิติวุฒิ หรือว่านายนายแซมหรือนายแฉมมันซอโซ่หรือขอไข่ น่าจะเป็นซอโซ่นายแซม กินโพครับอายุสิบเก้าปีมีบาดแผลฉกรรจ์คือกันถูกแทงด้วยอาวุธมีดเช่นกัน ที่บริเวณใต้ราวนมซ้ายบ้องตายอีกเลยเดียวนะ และกระลำคอด้านขวาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ บางแค่ทนพิษบาดแผลบ่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมาคือกันและสามครับนายพันนายพันก่อนหรือว่านาย นายเยอะอึ่งโตครับ อายุสามปีได้รับบาดเจ็บตามร่างกาย ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแคคือกัน จากการสอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายณัฐวุฒิพึ่ง เลิกดีอายุยี่สิบเอ็ดปีอยู่บ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ดหมู่ห้าตำบลไร่ขิง อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับอยู่แถววัดไร่ขิงนั่นแหละนี่ ซึ่งไปหลบลี้ตัวอยู่ในบ้านเลขที่สิบทับสามสองห้า ซอยสามสิบเก้าเจ้าหน้าที่จึงเข้าไปตรวจสอบและสามารถจับกลุ่มตัวไว้ได้พร้อมของกลาง มีดสปาร์ตาความยาวสิบแปดนิ้วครับ โอ้มันศอกปลายพ้นแล้วเนี่ย เอ่อหนึ่งเล่มและก็มีดปลายแหลมความยาวสิบห้านิ้วอีกหนึ่งเล่ม ในสภาพสะบัดสะบอมครับคนที่จับได้เนาะ ก็ต่อสู้ดิ้นรนสมควรคำว่าสะบัดสะบอมนะ อ่าแขนซ้ายหักครับ จึงให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และคุมตัวไปสอบสวนที่สน.เพชรเกษม โดยมีพลตำรวจตรีพงษ์อนันต์ ค่ายครึ่งครับผู้บังคับการ ตำรวจนครบาลเก้าและกับพันตำรวจเอกวิสิต วัฒนพงษ์ทัก ผู้กำกับการสน.เพชรเกษมร่วมกันทำการสอบสวน ท่ามกลางกลุ่มคู่อริกว่าสี่สิบคนครับที่ยกพวก มารอเจอผู้ก่อเหตุอยู่หน้าสน.เพชรเกษม โอ้ มันบ่ย่านเลย มันบ่รออยู่หน้าโรงพักเลย จากการสอบสวนนายณัฐวุฒิให้การว่า ช่วงเย็นได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ มาจากบ้านที่จังหวัดนครปฐมมาหาแฟนสาวที่บ้านหลังดังกล่าว รถเกิดเฉี่ยวชนกับรถมอเตอร์ไซค์ ของกลุ่มผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นนักเลงในพื้นที่ ระหว่างหมู่บ้านสุขสันต์ห้ากับหมู่บ้านสุขสันต์หก แต่ก็บ่ได้จอดเจรจากันเพราะบ่มีอีหยังเสียหายหยัง จนกระทั่งเวลาผ่านไปประมาณสิบห้านาทีครับ กลุ่มผู้บาดเจ็บ ประมาณ เจ็ดถึงแปด คน มาถามหาตนบริเวณหมู่บ้านสุขสันต์หกซอยสามสิบเก้าและก็ท้าทายให้ออกให้ตนออกมานอกบ้านพร้อม ควง ค้อนควงก้อนหิน เข้าไปในบ้าน เข้าของมากมายในบ้านจนได้ทรัพย์สินได้รับความเสียหายครับ ด้วยความโกรธครับ เออควงเข้าบ้านผู้สาวมุนหมดเลย ตนจึงคว้ามีดพกสองเล่มออกไป เพื่อปกป้องบ้านแฟนครับ เมื่อออกไปก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมตีด้วยไม้จน ตนจึงป้องกันตัวด้วยมีดพก แทงไปมั่วๆบ่รู้ว่าถูกผู้ใดแน่แน่ เพราะว่าเขาหลายก้อนน่ะนะ จนกลุ่มคู่อริแตกกระเจิงครับ เออมีดเนาะพวกนั้นมันมีแต่ค้อนกับก้อนหินหรือเปล่าเนี่ยกับไม้ค้อนเนาะ จากนั้นตนก็โอ้แสดงว่าหมอนี่เก่งเติบด้วยครับ เขาตั้งหลายคนนะเจ็ดแปดคน เพิ่นผู้เดียวเลยถือมีดแล่นออกไปเลย เด็ดมากใจเพิ่นเนี่ย เป็นหยังคือบ่พูดบ่จากกันคือบ่เอาปาก ธรรมศาสตร์ก็สร้างปากมาให้เว้าก็คือบ่เอาปากเว้ากัน จังไดไปเอามีดเอาผ้าเว้ากันแทนมันก็ตายซะตัวบัดเนี่ย เออโอ้ย ไปก็แทงเลยหมอก็ได้ว่าเขาลุ่มมาไม้ตีมากกว่ากันรับหูรับตาแทงเลยว่าซั่น จักสิถือผู้ใดแน่แล้วว่าซั่นเออ จนคู่กรณีกลุ่มเจ็ดแปดคนแตกกระเจิงไปจากนั้นตนก็แล่นหนีไปทางซอยสี่สิบเอ็ด บริเวณกลางซอยแต่ก็ ถูกตามมาลุ่มทำร้ายอีก ตนจึงใส่อาวุธมีดแทงไปอีกครับจะบอกแทงมั่วแทงสะไปเลย เออ แทงแทงแทงอย่างเดียวมึงเขาว่ากูแทงอย่างเดียว จนกระทั่ง เอ่อทั้งหมดแยกย้ายกันหลบหนีพร้อมซอยกันนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลตนยืนยันได้ว่าสาเหตุที่ทำลงไปเพราะป้องกันตัวครับ เออมันเจ็ดมันเจ็ด แปดคนต่อคนเดียวเนาะ เบื้องต้นหลังจากกลุ่มคู่อริแยกย้ายกันครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ส่งตัวผู้ต้องหาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลใกล้เคียงพร้อมแจ้งข้อหาพกพาอาวุธมีดไปในเมืองโดยบ่มีเหตุอันควรและทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและถึงแก่ความตาย ส่วนศพผู้เสียชีวิตทั้งสองได้มอบให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำส่งนิติเวชโรงพยาบาลศิริราช เพื่อผ่าพิสูจน์อย่างละเอียดอีกเทื่อหนึ่งครับ บางเทื่อ ก็เว้ายากดีเนาะหนึ่งต่อแปดเนาะ ผมว่าแกก็เก่งนี่คันแกบ่เก่งแกก็ตายครับ ถูกตีจนแขนหักเขาเอาไม้ตีเอา นะณเวลานั้น เอาใจเขาไปใส่ใจเฮาเนาะ เพราะว่าคันแกยังอยู่ในบ้านนั้นบ้านผู้สาวมุนคักครับ มุนคัก ตาป่านนั้นก็มุนแล้วครับจากก้อนหินจากค้อนควงเข้าไปกระจกกระจกแตกหมด หมอแล้วว่าคันเจ้าของสิเป็นสาเหตุให้บ้านผู้สาวบ้านแฟนมุนจังซี่นี่ กูข้อออกไปยันข้างนอกเลย เออนักเลงพอ ถือมีดถือ ซาปตาแล่นออกมาเลยหนึ่งต่อแปด โอ้ได้ใจขนาดหมอก็ได้ แต่ว่าพี่น้องว่าคันแกออกมาแล้วเขาจะปล่อยทางให้แกหนีแล้วมันมีทางครับ ถ้าแกบ่เฮ็ดเขาก็เฮ็ดแกณเวลานี้ก็จะเป็นข้อต่อสู้ทางกฎหมายได้ว่า ถึงแม้ ตำรวจจะให้ข้อหาว่า พกอาวุธมีดไปในทางที่สาธารณะโดยบ่มีดเป็นแล้วก็ ทำลายคนอื่นจนได้รับบาดเจ็บและก็ถึงแก่ความตาย แต่ประเด็นการต่อสู้ของหมอนี่ก็คือป้องกันตัวเองนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ต้องปรึกษาทนายดีๆนะครับไปเรียบเรียงเอกสารเรียบเรียง พยานหลักฐานต่างๆเพื่อที่เป็นข้ออ้างกับทางศาล แต่ผมว่าแปดต่อหนึ่งนี่ ศาลค่อนข้างจะเห็นใจคน คนถูกทำลายอยู่ดอก แต่ว่าบัดนี้คนถูกทำลายเป็นเจ๊งมาเนี่ย หนึ่งต่อแปดแต่ว่าเขาตายสองบาดเจ็บหนึ่งผู้นี้ครับแต่ว่าหมอกับแขนหักคือกัน เออ นี่แหละ ก็จะเป็นข้อต่อสู้ก็ได้ว่าถือ ถือรุมทำลายแต่ว่า ข่อยก็มีอาวุธเขี้ยวเล็บใครเป็นเจ้าเจ้าสิตีบ่ แม่นบ่ ใครมันถามผมใครเป็นเป็นผมผมก็ถามว่าใครเป็นเจ้าเจ้าสิเจ้าสิแทงบ่ คันบ่แทงหมอก็ตายครับ นะ ก็ก็แกก็ใส่คำว่าแทงรับหูรับตาแทงเหมือนมันมาหลายมันตั้งแปดคนเนาะ แทงด่าแทงมัวจังมันสิถือผู้ใดเนี่ยแล้วล่ะ เอาตัวรอดก่อน แต่มันก็แขนหักอยู่หมอก็ได้ อ่ะเพราะฉะนั้นแล้ว สาดน้ำเขาใส่กันมันก็เปียกทั้งสองฝ่าย ผมว่าไฟ เจ้าถิ่นก็แรงครับเพราะบ้ามฮอดก็ ควงก้อนหินควงค้อนเขาในบ้าน ผู้สาวเขาเนี่ย ก็น่าจะเอื้อนกันออกมาคุยกันดีๆก็ได้เอาผู้หลักผู้ใหญ่เอาตำรวจมาก็ได้ คันว่ารถเจ้าของเสียหายก็เอื้อนตำรวจมา เออเอื้อนหมอมาจับหมอนี่เอาเอาไปคุยเอาไปเจรจา ใส่ค่าเสียหายกันไปคันมันแต่ว่าส่วนมากมันเก่าเนาะ โธ่มันกล้าตามรถกูว่าเชียว ความเก่าว่าเข้าไปออกไป สุดท้ายแล้วยังครับกัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สุมนั้นหมอลุ่มหมอนี่ก็ตายไปสองบาดเจ็บหนึ่งหมอนี่ป้องกันตัวเอง โดยการขาเขาตายก็ต้องติดคุกครับนี่คือกรรม ตอนนี้ซกยกน้ำห้อนสดกันครับพี่น้อง โอ้ยเศร้าห้อนแล้ว ต้มท้องพันจังกับห่อละร้อยห้าสิบบาท กินง่ายครับบ่ขมบ่หืนบ่เฟือนบ่ฝาดดอก อืมอ่ะ ทุกคนก็มีกรรมนั่นแหละทำกรรมใดก็ได้รับกรรมนั่นแหละเนาะ กรรมเป็นของของตัว จะล่วงพ้นเป็นของคนอื่นไปไม่ได้ครับพระเพิ่นก็ยังว่า อืม อ่ะไปฟัง ข่าวต่อไปครับ หาข่าวใดมันจับจับใครบ้านเฮาดูมีบ่ <laughs> เอ้ยฝน ฝนกำลังจอพายุกำลังจอมาอีกลูกนึงนะครับเนี่ย โคราชซอจมอีกครับเตือนสิบเจ็ดอำเภอร้อยเอ็ดอ่วม น้ำซี่กืนเข้าไปละ สองพัน ไร่ครับ มันก็สิไหลลงไปเรื่อยๆคือผมว่าเนี่ยแหละ ไหลไปตามน้ำซี่น้ำมูลเนาะ แต่ว่าบึงกาฬน้ำโขงลดต่ำสุดของปีครับชาวบ้านปลูกผักขันบันได ขายรายได้งามครับ <laughs> เห็นน้ำตะลิงแม่น้ำนะอันนี้ประจำทุกปีแล้วอยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดคือกันเนาะ <laughs> โอ้ผู้เฒ่าผู้แก่ได้เพิ่นเสื่องเงินเก่งอีหลีเด้ ยายเฉลยครับเงิน เก้าพัน เอาไปเสี่ยงจนเปื่อยครับ ย่านตาเอาไปกินเหล้าท่าน นายอำเภอกับผ้าแลกธนาคารออมสินอยู่ไสล่ะนี่ ยายซ่อนเงินหรือว่าเสื่อเงินกับไว้ใต้ถุนห้องครัว ก้องกลางห้องครัวภาษาลาวเฮาว่า แบ่งพันเก้าใบจนผุครับเสียหาย ล่าสุดนายอำเภอพาไปแลกที่ธนาคารขณะที่ยาย บอกเข็ดแล้วต่อไปจะบ่นำเงินไปเสื่องแบบนี้อีกแล้วครับสาเหตุที่เสื่องก็เพราะว่าย่านตาไปกินเหล้าหมดว่า <laughs> จากกรณีนางเบง สายพรหมครับอายุเก้าสิบห้าปีอีแม่ข่อยเอ๋ยมอร้อยละ และก็นายกันสายพรหมเจ็ดสิบสี่ปีสองตายายอยู่บ้านเลขที่แปดหมู่สาม ตำบลตาเมืองอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ ไปเสียไปเสื่องเงินไว้กองกลางห้องครัว จนลืม จนเงินผุเปื่อยเสียหายเป็นแบงค์พันแปดใบ และอีกเครื่องใบบ่สามารถใช้ได้ครับมันเปื่อยเบิดแล้ว ด้านนางลำเพียน สอนสันติอดีตลูกอดีตลูกสะใภ้ เออ คำว่าอดีตปัจจุบันบ่อาจจะบ่แม่นลูกไผ่แล้วเนาะเผยว่า ตากันกับยายเบ่งเนี่ยอยู่กันสองคนโดยมีลูกทั้งหมดสี่คน เสียชีวิตไปเบิดแล้วครับโอ้ยผู้ลูกผู้เต้าจะได้มาอายุมือยืนแท้ มีสี่คนเสียชีวิตเบิดแล้ว และตนก็เคยเป็นลูกสะใภ้เล่าว่าซั่นเนี่ยว่าลูกไผ่เหลือลูกไผ่ เออพ่อสามีเสียชีวิตก็ไปมีครอบครัวใหม่อันนี้ก็บ่ว่ากันนะเนาะ แต่ทุกมื้อนี้ก็ยังแวะมาเยี่ยม แม่ย่าอยู่ เรื่อยๆอยู่ซึ่งเหตุการณ์มื้อนั้นเป็นวัน ศาสตร์เขมรครับได้เดินทางไปหาตาซึ่งตาก็ได้หยิบเงินใบในสภาพอย่างที่เห็นมาให้เพื่อให้เอาไปแลกซึ่งเป็นแบงค์ที่ยาย บ่เอาบ่เอาแล้วและจะเอาไปทิ้งแล้วเพราะมันผุใส่บ่ได้ครับจึงไปบอกจึงบอกไปว่าจะเอาไปแลกที่ธนาคารให้ให้เอามาทั้งหมดเลยย้ายเลยไปเอามาให้อีกมีทั้งหมดแปดใบครับก็มีเครื่องใบจึงนำแบงค์ดังกล่าวไปสอบถามรปภ.ธนาคารแห่งหนึ่งที่อพาร์ตเมนต์ที่อำเภอพนมดงรักมันอันเป็นพระอพาร์ตเมนต์ได้จากไหนมัน <laughs> บ่จักนะ มันเบลอติ <laughs> มันยังบ่สวงบ่เฮ็ดจังได เออ เออทางรปภ.ของธนาคารเอาเงิน เอ่อเองจึงได้ อหย่างเนี่ย ทางรปภ.เอง เอ่อก็ได้แนะนำให้ไปแลกอีกธนาคารของรัฐ ในเมืองครับ จึงกลับบ้านบอกให้ตากับยาย ให้ไปขุดเงินมาให้หมดเลยซึ่งด้วยอายุที่ชรามากแล้วทั้งสองอาจจะหลงหลงลืมลืม ซึ่งเงินที่เอาไปฝังก็จะเป็นเงินที่รัฐบาลซอยอุดหนุน การทำนาแน่ และเงินของคนชราของยายเมื่อเล่าสามปีที่แล้ว ทั้งหมดนำน่าจะมีหลายหมื่นบาทอยู่หรอกลูกไผ่ว่าที่เล่าไปฝังไว้ส่วนเงินคนชรา ของตาจะเอาไปเอาไว้ใส่ใจว่าแต่ของมีตู้เสื่องเสย <laughs> ล่าสุดวันที่สิบสองคือเมื่อวานครับ ผู้สื่อข่าวเข้าไปสอบถามถึงความคืบหน้ากับยายเบ่ง และกับพ่อตู้ ที่บ้านอีกครั้งหนึ่งทราบว่าเงินดังกล่าว ได้มาจากการเก็บหอมรอมริบ จากเงินเบี้ยผู้สูงอายุของยายเดือนละแปดร้อยนำไปเสื่องไว้เนื่องจากย่าน พ่อตู้เอาไปกินเหล้า ก็บ่คิดว่าเงินจะผุแต่ต่อไปจะบ่เฮ็ดอีกแบบนี้อีกแล้วว่าซั่นจะเก็บไว้ให้ดีที่สุดว่าซั่นยายแล้วว่า เออ โดยเมื่อวานคือหมายถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับนายสุทธิชัยรักเกื้อครับนายอำเภอพนมดงรักได้นำรถมารับที่บ้านเพื่อพาไปติดต่อขอแลกเงินที่ธนาคารออมสินสาขาอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ แต่ตอนนี้ยังบ่ได้รับเงินต้องรออีกประมาณ สองถึงสาม มื้อถึงจะได้เงินและยังบ่รู้ว่าจะได้อีกจักบาทว่าซั่นยายว่า <laughs> เงินที่นำไปแลกประมาณเก้าใบเป็นแบงค์พัน เอ่อยายกับตาต้องขอบคุณท่านนายอำเภอที่ซอยเหลือพาพาไป นำเงินไปแลกกับทางธนาคารและบอกและมอบเงินส่วนตัวให้อีก หนึ่งพัน บาทด้วยยายเบ่งกล่าว <laughs> ซอยแล้วในไม่ตื้อแล้วแล้วงกหลายจื้อไว้ครับผู้ใดมักเสื่องเงินผัวดูๆนั่นน่ะ จื้อไว้เป็นจังไดล่ะดอกเบิดผุพังเบิด เออต่อไป ได้เงินอย่างมากเอามาใส่มือผัวโลดมันบ่ผู้บ่พังดอกเสื้อโลด อย่างนี้ละบ่ เออคนบ่เคยถือเลขก็สิได้ถือเลข คนบ่เคยโศกก็สิได้มีโศกเด้นี่โดยเฉพาะวันศีลมันพระ เออ แต่งขันหาขันแปดขอขมาผัวแน่มันสิได้โศกได้หมานอย่างนี้ละบ่ <laughs> เนาะไปเสี่ยงคือยายว่าเห็นมันเกือบบ่ได้ใส่เงินเลยเห็นว่านี่ <laughs> เอารายการข่าวหมดเวลาแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งพบพ้อกับผู้ขาต่อกับรายการลูกทุ่งคืนถิ่นทางสถานีวิทยุคนป่าหลวงคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายส่วนพี่น้องทาง YouTube ครับมื้อนี้ รายการข่าวสั่นจังหน่อยแน่เพราะว่าไฟฟ้ามันดับนะครับ <laughs> เอาทาง YouTube ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งทางสถานีวิทยุ พบพ้อกับรายการลูกทุ่งคืนถิ่นนะครับช่วงนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ